สวัสดีครับวันนี้จะมาโชว์มายากลใบ้นะครับเป็นไพ่อยู่หนึ่งสำรับครับ
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมพูดชัดๆหน่อยลูกพูดชัดๆเสียงดัง
จีบไพ่ นะครับ
ๆอ่ะ
ไพ่สองที
ไม่เลิกเลย
ผมแบ่งเป็นสี่กอง
ผมไม่เสียงดังจริงจ้า
กองแรกมาสับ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  แจกไปกองอื่นครับ สับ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  แล้วก็แจกไปกองอื่นครับ สับสับ
อ้าวหล่นอีกแล้ว
สับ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  ชอบกองไหนมากที่สุดแล้ว กองนี้ครับเปิดไฟครับ แล้วก็เปิดกล่องนี้ครับ เปิดกล่องนี้ครับ เปิดกล่องนี้ครับ กดครับ